สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสกุลครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับตอนนี้ทีมงานทำมาหอดจอดถึง ตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นครับโอ้แล่นรถมาจากมหาสารคามครับ นะครับมาพักแรมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองเพราะว่างานมื้ออื่นเขามีอยู่ที่ พัทยาเหนือสาย3เนาะครับเนาะบ่ไกลจากนี่ไปก็สิเดินทางไปเมื่อแรงนะครับ ช่วงค่ำนี่ครับทีมงานมานอนพักอยู่ นี่ครับนอนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ นี่ครับมานอนพักผ่อน เอาแรงนะเพื่อไปงานมื้ออื่นครับงาน สุดท้ายของวงแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะที่ งานวงใหญ่เนาะครับเนาะก็สิเป็น ไล่กลุ่มปิดไปเนาะครับเนาะ แล้วก็ทีมงานเราอาจารย์ขาว อาจารย์ขาวยังนี่ครับ อาจารย์ขาว ผลอาจารย์ขาวได้มาไล่หลายว่าสัตว์พุ่นน่ะซื้อ น้ำมาเลี้ยงหมูเพียบเลยครับพุ่น กำลังนั่งกินอาจารย์ขาวคนดังครับผม อาจารย์ขาวแล้วก็นั่ง ครับอากาศร้อนครับอยู่นี่ก็ร้อนแน่ครับอยู่นี่โอ้โหเบิ่งจะถอดเสื้อกันครับ กับทีมงานอาจารย์ขาวอาจารย์ขาวยังอาจารย์ขาว นั่งคุยกันเด่นนี่ซื้อครับนี่ครับอาจารย์ขาวเรา ซื้อน้ำซื้อในซื้อของมาเลี้ยง ทีมงานได้รางวัลหลายมื้อนั้นมือประกวดสงกรานต์ที่3อยู่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะอาจารย์ขาวเราขึ้นไปเล่น ไปแสดงหยังเราเขาแล้วไปประกวด นางสงกรานต์ของเขาครับได้เงินพิเศษมากก็มาแบ่งสู่ทีมงานกินครับนี่ครับ นี่ครับบริเวณที่เราพักตอนนี้ก็ อากาศเที่ยงร้อนนะครับเด้อตีแต่มีลมเนาะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี งานเมืองเฮาอยู่บ่ไกลครับพัทยาเหนือสาย3กับลานปากเกลือเนาะครับเนาะ เป็นงานสุดท้าย แห่งฤดูกาลสำหรับเวทีใหญ่ นะครับเนาะต่อไปก็สิมีแต่ไล่สด ไล่กลุ่มปิดเนาะครับเนาะเวทีน้อยเนาะครับเนาะอาจจะ นี่ครับสู้กันต่อไปคือเก่าครับบ่มีงานก็สิพักกันแล้วงานนี้แหละก็สิกลับบ้านกลับแยกย้ายกันไป หน่วยงานหน่วยอื่นนำแน่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับต่างคนต่าง หาเงินหาทองอยู่แล้วเนาะครับเนาะแต่บ่มีงานก็ไปนำหน่วยอื่นก็ได้ ไม่ไผว่ากันครับผม นี่ครับอาจารย์ขาว อาจารย์ขาวแล้วก็นั่งสมอยอยู่นี่แล้วครับอาจารย์ขาวคนดังว่าซั่น ต่อไปอนาคตเราสิไปเป็นตลกวงแสงทองฟินแลนด์พุ่นได้ครับนี่ นะครับเนาะ นะครับทีมงานเฮาก็ได้พักผ่อนหลังจากลุยงานมาหลายมื้อหลายเว้นครับโอ้เมื่อยล้าครับกับอากาศมันร้อนเนาะครับเนาะอากาศร้อนทุกจังหวัดทุกอำเภอ ร้อน มื้อนี้ได้เวมื้อมาพักเมื่อวานนี้แล่นรถอุ้ย แล่นออกมาจากว่าท่านพอ6 โมงเช้าอยู่ครับจาก มหาสารคามมาชลบุรีฮอด4 ทุ่มครับผม เพราะว่าไปขนาด รถบ่ค่อยติดเลยผมว่าผมไปทางเส้น ทางลาดทางชัยภูมิตัดมาทางพี่ ไปบ่องที่รถบ่ แน่บ่หลายเนาะครับเนาะรถติดปานนั้นก็ยังติดคือเก่าเนาะครับเนาะรถคนเขาขึ้นมากรุงเทพกันสนั่นเนาะครับเนาะ นี่นะครับทีมงานเฮาก็สิได้ พักผ่อนเต็มที่ครับมื้อนี้ก็ มื้อแลงก็สิประมาณพุ่นละหลัง6 ทุ่มไปเพราะว่าต้องไปช่วงนั้นแหละครับเพราะว่าเขาเล่นวันไหลเนาะครับเนาะแถวไอ้พัทยาเนาะครับเขาเล่น เขาต้องไปช่วง บ่ทันแจ้งจังสิเข้าหน้างานได้ง่ายเนาะครับเนาะ จากนั้นกับ FC ทุกท่านครับพ้อกันครับมื้ออื่นกับ แสงทองฟินแลนด์อยู่ที่ไอ้พัทยาเหนือสาย3นะครับโอ้บ่ได้มาเด่นโดนเด่นตั้งแต่พุ่นน่ะช่วงเปิดวงใหม่ๆหน้าฝนพุ่นนะครับ แพรวพราว แสงทองเอาไปจัดเองครับน้ำท่วมเวทีพร้อมครับมื้อนั้นครับได้เลื่อนมื้อเด่นก็ได้ฝนตกคือเก่าก็ได้เล่นไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้แก้มือมื้ออื่นนี่คือสิบ่ฝนบ่ตกหรอกครับ มื้อนี้ก็ให้ทีมงานเฮาพักผ่อนเต็มที่ครับพักเอาแรง ฤดูกาลนี้งานสุดท้ายเด้อเวทีใหญ่เฮาพุ่นน่ะพ้อกันกับเพิ่น พ้อกันกับไอ้ไล่กลุ่มปิดเนาะครับเนาะพ้อกันอยู่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ